ทุกวันนี้ภัยอันตรายจากการลักพาตัวยังคงไม่หมดไปจากประเทศไทย ภัยร้ายนี้ถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองของบุตรหลานต่างกังวลใจ ยิ่งหากพาเด็กๆไปในสถานที่ที่มีผู้คนจำนวนมาก อาจทำให้พลัดหลง และอาจตกเป็นเป้าหมายของคนร้าย ถูกลักพาตัวจากคนแปลกหน้าได้ เพราะเด็กๆไม่สามารถทราบได้ว่าใครที่ประสงค์ดีหรือประสงค์ร้าย อย่างไรก็ตามคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองสามารถป้องกันภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ ด้วยการสอนลูกๆให้รู้จักวิธีรับมือและป้องกันตัวเองจากคนแปลกหน้าส่วนจะมีวิธีใดบ้างนั้นมาติดตามกันได้เลย สอนให้เข้าใจคำว่าคนแปลกหน้า คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองควรสอนให้ลูกมีความเข้าใจว่าคนแปลกหน้าคืออะไรและอันตรายอย่างไร สอนย้ำกับลูกว่าห้ามไปไหนกับคนแปลกหน้า หรือรับสิ่งของจากคนแปลกหน้าและถึงแม้ว่าคนแปลกหน้าคนนั้นจะดูใจดีก็ตาม เพราะผู้ไม่ประสงค์ดีส่วนใหญ่มักหลอกล่อเด็กๆในรูปแบบของการขอความช่วยเหลือ เช่นถามว่าหลงทางหรอ เดี๋ยวพาไปหาคุณพ่อคุณแม่นะ หรือช่วยหยิบของให้หน่อยได้ไหม เป็นต้น สอนให้รู้จักสังเกต สอนให้เป็นเด็กช่างสังเกต จะทำให้ลูกรู้จักระมัดระวังตัว และแยกแยะว่าใครที่สามารถไว้ใจได้ และสอนให้ลูกรู้ว่าหากพลัดหลงกับคุณพ่อคุณแม่จะต้องทำอย่างไรโดยให้สังเกตบุคคลที่ช่วยเหลือพวกเขาได้จากชุดเครื่องแบบ เช่นรปภ.หรือตำรวจ สอนให้จดจำข้อมูลของคุณพ่อคุณแม่ สอนให้ลูกจดจำข้อมูลส่วนตัว ทั้งชื่อ ที่อยู่ เบอร์ติดต่อของคุณพ่อคุณแม่ พร้อมทั้งวิธีใช้โทรศัพท์ เพราะจะเป็นประโยชน์อย่างมาก หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด หรือเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน นอกจากข้อมูลส่วนตัวแล้ว คุณพ่อคุณแม่ควรให้ลูกจำเบอร์เจ้าหน้าที่ตำรวจ 191 ไว้ด้วย สอนให้รู้จักปฏิเสธผู้ที่ไม่ประสงค์ดีมักหลอกล่อชักชวนเด็กๆด้วยของเล่นหรือขนม ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรสอนให้ลูกๆกล้าที่จะปฏิเสธสิ่งของเหล่านี้ หรือการชักชวนไปที่อื่นจากคนแปลกหน้าอย่างเด็ดขาด สอนให้กล้าที่จะขอความช่วยเหลือ เด็กๆหลายๆคนมักจะรู้สึกเขินอายที่จะต้องตะโกนขอความช่วยเหลือ หรือวิ่งหนีจากคนแปลกหน้า เพราะความกลัวว่าจะถูกทำร้ายดังนั้นผู้ปกครองควรสนับสนุนและสอนให้ลูกกล้าที่จะตะโกนขอความช่วยเหลือทันที เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย ทั้งหมดนี้คือวิธีการสอนลูกให้รู้จักรับมือกับคนแปลกหน้า เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของผู้ที่ไม่ประสงค์ดีได้